ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 6 เดือนพฤศจิกายน พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในยอห์นบทที่ 8 ข้อที่ 29 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า และพระองค์ผู้ทรงใช้เรามาก็ทรงสถิตอยู่กับเรา พระองค์มิได้ทรงทิ้งเราไว้ตามลำพัง เพราะว่าเราทำตามชอบพระทัยพระองค์เสมอ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน ฮีบรูบทที่ 11 ข้อที่ 5 ที่ 6 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เพราะเอโนกมีความเชื่อ ฉะนั้นพระเจ้าจึงทรงรับท่านขึ้นไป เพื่อไม่ให้ท่านประสบกับความตาย ไม่มีผู้ใดพบท่าน เพราะพระเจ้าทรงรับท่านไปแล้ว ก่อนที่ทรงรับท่านขึ้นไปนั้น มีผู้เป็นพยานว่า ท่านเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า แต่ถ้าไม่มีความเชื่อแล้ว จะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าก็ไม่ได้เลย เพราะว่าผู้ที่จะมาเฝ้าพระเจ้าได้นั้น ต้องเชื่อว่า พระองค์ทรงดำรงพระชนอยู่ และพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จให้แก่ทุกคน ที่แสวงหาพระองค์ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน สดุดีบทที่ 37 ข้อที่ 4 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงปิติยินดีในพระเจ้า และพระองค์จะประทานตามใจปรารถนาของท่าน อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงแสวงหาสิ่งที่ทำให้เราพอใจเหนือสิ่งอื่นใด ในแต่ละวันเจ้าจะต้องพบกับทางเลือกมากมายให้ตัดสินใจ ทั้งเรื่องเล็กและเรื่องใหญ่ เจ้ามักต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในเรื่องเล็กๆลูกเอ๋ย เจ้าจำต้องมีหลักการที่จะช่วยให้ตัดสินใจได้ถูกต้อง คนส่วนใหญ่มักตอบสนองตามความเคยชิน และตามความปรารถนาของเขา ที่อยากทำให้ตนเองหรือผู้อื่นพอใจ แต่นี่ไม่ใช่วิถีของเราที่มีให้แก่เจ้า ลูกที่รักของเราเอ๋ย จงกระตือรือร้น ที่จะทำให้เราพอใจทุกๆสิ่ง ไม่ใช่แค่เฉพาะในการตัดสินใจครั้งสำคัญเท่านั้น การที่จะทำเช่นนี้ได้ เจ้าจำต้องมีชีวิตที่ติดสนิทกับเรา เพราะเมื่อใดที่ความปิติยินดีสูงสุดของเจ้า คือการมีเราอยู่ด้วยนั้น เจ้าก็จะรู้ได้โดยทันทีว่า สิ่งใดเป็นสิ่งที่ทำให้เราพอใจ จงหันมามองที่เรา เมื่อเจ้าจำต้องเลือกทางเดินของเจ้า จงปิติยินดีในเราและแสวงหาสิ่งที่ทำให้เรา พอใจในทุกสิ่งที่เจ้าทำ อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
พร้อมจะเช็ดน้ำตา รีบกลับมา เราเฝ้ารอทุกเวลาเพราะจะมีค่า ในสายตา เรา เพราะจะมีค่า ในสายตาเรา สิ่งที่ยับเยิน เราจะสร้างใหม่ เมื่อไรทางไป เรามีเส้นทาง แค่ไว้วางใจ เราให้ความหวัง เปิดใจอีกครั้ง เราเฝ้ารออยู่